สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel ครับ ในคลิปรีวิว skill การ์ดในชุด dbt01 วันนี้นะครับ ก็วันนี้จะเป็น clan สีเหลืองนะครับ Keter Sanctuary นั่นเองอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปครับเผื่อเรามี อธิบายอะไรเพิ่มเติม ต้องบอกว่าใครที่เพิ่งเข้ามาคลิปนี้หรือยังไงก็ตามนะครับ รีวิวของเราคือเราจะแบ่งจำแนกเป็นของใช้จากสายนี้ของใช้จากสายนี้และของสามัญไว้ให้แล้วนะครับ ลองค่อยๆ ไล่ดูไปก็ได้ว่าเอออันไหนที่มันใส่ได้ทั้งสองสาย อันไหนที่มันเป็นของสายนี้โดยเฉพาะหรืออันไหนยังไงก็ตาม แต่ก็ต้องบอกว่า FYI ไว้ว่ามันก็บางอย่างมันก็ใส่ได้ทั้งสองสายแหละ แล้วแต่การ adapt ของเรานั่นเอง แต่ว่ามันจะเหมาะหรือเปล่าอีกอันหนึ่ง อันนี้คือเราแบ่งสายให้คร่าวๆ แล้วก็บอกของสามัญให้คร่าวๆไว้นะครับ อันดับแรกครับ ชุดนี้ก็จะมีการให้ trigger มาใครที่อยากเล่นบราทิออนนะครับคี8นะครับ ก็สามารถเล่นได้แล้วไม่ต้องแบบไปซื้อใบ4ใบ300 4ใบ400 อะไรแล้วนะครับ มีธรรมดาแบบไม่ฟอยล์ออกมาให้แล้วนั่นเอง ก็ถือว่าดีครับเออแค่นั้นเองง่ายๆ แล้วก็ Over Trigger ครับที่ให้มาในชุดนี้ ตัว Over Trigger เองมาดูเทคกันนิดนึง จริงๆ ใครที่ตามช่องเราจะเห็นเราได้อ่าน Over Trigger สีเหลืองบ่อยๆแล้วแหละ เมื่อได้เช็คเจอมันก็คือใน turn เราเหมือนเดิมเนาะนะครับ จะได้ความสามารถก็คือ ทุก คุณจะทำการได้เช็ค ได้การต่อสู้ที่ rear guard ของคุณโจมตีด้วย คือ van เราตีเราได้เช็คปกติอยู่แล้ว ทีนี้ rear เราตี rear เราจะเช็คได้ครับ rear เราตีก็เช็คและ rear guard เกรด3มันมี twin drive นะเว้ยเอออย่าลืมนะเกรด3มันมีไอคอน twin drive แปลว่า มันบอกให้เช็คได้เกรด3ตีไม่ได้เช็ค1ใบนะ มันมี twin drive มันก็บังคับให้ rear เช็ค2ใบนะเว้ย มันคือกรณีเดียวกับเมื่อก่อนเราเล่น Blaster Blade ใช่ป่ะ แล้วเปลี่ยนช่องที่ Blaster Blade อยู่กลายเป็น van แต่ Blaster Blade เองอ่ะ มันเป็นแค่เกรด2มาเลยเช็คได้ใบเดียว แต่อันเนี้ยถ้ามันเป็นเกรด3แล้วมันบอกเช็คได้แปลว่ามัน twin drive ได้นะเว้ยเออ over สีเหลืองเก่งครับ เก่งในระดับหนึ่งเช็คเจอนี่คือแบบโอ้โหมึงร้องเจี๊ยกแน่ แล้วยิ่งไปอยู่กับสายบาติออนนะ มึงซับกันได้ส้นตีนมากนะครับ ต่อมา PG ครับเหมือนเดิมเป็น text Sentinel และมี text เมื่อลงช่อง guardian เลือก unit เรา1ใบจนจบ turn นะครับ ก็เรียกว่าไม่โดน damage จนจบการต่อสู้ แล้วก็มันจะแคลว่าถ้ามือเรามี2ใบหรือ มี2ใบหรือมากกว่าต้องทิ้งมือ ถ้าต่ำกว่านั้นก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ เป็น PG ที่ช่วยในการเล่นนั่นเอง ตัวต่อมาครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่การ์ด เมื่อ boost van บวก 2,000 เป็น boost หมื่นให้ตัวของ Vanguard แล้วก็ตัวต่อมาโหใบนี้เก็บยาวครับกับ Painkiller Painkiller มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost สามารถ soul blast 1 retire ตัวเองได้แล้วก็จั่ว1นั่นเอง ก็ เป็น text ที่เอาไว้เปลี่ยนมือเวลาที่เราเล่นแล้วมันเกรด3แย่คือ ณ ปัจจุบันเนี้ยกับ deck บาทิออนหลายๆคนก็ใส่หลายๆคนก็ไม่ได้ใส่ เพราะว่ารู้สึกว่าโอเค มันเล่นสามรัวๆได้ แต่ อย่างที่บอกครับคือมันเป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้แต่ว่าอนาคตอ่ะมันมีที่อยู่ของมันแน่นอนครับ Painkiller นะครับตัวต่อมาอัศวินดำนะครับหนึ่งในการ์ดที่มีอภิสิทธิ์ชนนะครับเทคแรกก่อน continue ในช่อง rear guard นะครับ unit นี้ไม่ถูกตกเป็นเป้าหมายของ skill การ์ดคู่แข่ง ก็คือคุณจะทำมันติดคุก คุณจะยิงมันเลือกมันมันไม่ได้นะครับ เรียกว่าติดคุกไม่ได้นี่คืออภิสิทธิ์ชนแล้วนะแล้วก็มี text อีก text หนึ่งครับ auto ในช่อง rear guard เมื่อโจมตี hit ครับ hit อะไรก็ได้ สามารถหงาย dam 1 soul charge 1ได้ วงเล็บ การหงาย dam soul charge ต่อให้เราไม่ได้หงาย dam เราตีเข้า เราก็ต้อง soul charge นะครับ เทคนี้เป็นมานานมากแล้วมันไม่ได้เพิ่งเป็นนะ เป็นมาตั้งแต่ช่วงประมาณบล็อก10 BT 10 อันเก่าไม่ใช่ VBT 10นะ D ตอน BT 10 อันเก่าเลย กับพวกสายโกพาลาดินกับสาย ตอนนั้นจำเป็นนารุคามิมั้งที่เป็นเทคนี้แล้วเห็นหลายๆคนอ่ะใช้เทคประมาณเนี้ย ผิดบ่อยมากๆ เพราะจริงๆอ่ะเขาพยายามตีฮิตแล้วเขาก็ลักไก่ว่าไม่ชาร์จพอชาการชาร์จอ่ะมันคือการเอาหัวกองไปเสียกับการเข้า soul แต่ว่านั่นแหละมันโดนบังคับชาร์จนะครับ ต่อให้คุณไม่ได้หงาย dam ก็ตาม ต่อมาครับเป็นออเดอร์นะครับออเดอร์ไว้ป้องกันอันนี้จะไปใส่กับ deck ไหนก็ได้ทั้ง Sorceress หรือว่าบาทิออนก็ได้นะครับ เมื่อคุณมี unit 3ใบหรือมากกว่าเลือก unit ของคุณ1ใบครับ unit นั้นจะบวก 15,000จนจบการต่อสู้ ก็คือจะเป็นพวกตระกูลออเดอร์ที่มีพลัง 15,000มันจะกระจายไปให้ในทุกๆ clan เลยนะครับ เพราะว่าในสีแดงจะบอกว่าตามถ้า dam เรา3หรือมากกว่า มันจะได้เทคนี้ อันนี้ก็คือถ้ามี unit 3ใบนะครับ หรือมากกว่า ก็นะเข้าใจได้ว่าเป็นของสามัญครับ เอามาใช้ก็ประมาณนี้เลยนะโอเค ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของสาย Sorceress นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า e สาย Sorceress เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่ของออกมาแล้วก็เล่นได้ปั่นป่วนมากๆในระดับหนึ่งเหมือนกันนะโอเค ไปดูกันก่อนครับที่ตัวเริ่มตัวเริ่มไม่มีอะไรครับเทคเหมือนเดิมเริ่มหลังจั่วนะครับ ก็ ride ทับเริ่มหลังจั่วก็ถือว่าเป็นเทคสามัญของเกรดตัวเริ่มยุคนี้ แล้วก็จะมีตัวเกรด1ครับ เกรด1เนี่ยมี2เทคมันบอกว่าเมื่อโดนตัวเกรด2ที่มันใน ride line มันอะ ride ทับสามารถ counter blast 1จั่วได้ อาจจะแบบโอ้พี่ไลสายบาทิออนมันยังแค่โชว์เกรด3เพื่อจั่วมันโชว์ไงมันเล่นกับเกรด3เยอะมันเลยทำได้ แต่อันนี้คือมันสมเหตุสมผลครับ ไม่งั้นมือมันจะเยอะเกินไปนั่นเองนะครับ แล้วมีเทคหนึ่ง auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อเจอเช็คเจอ trigger นะครับ ถ้ามีการเช็คเจอ trigger counter blast 1เลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบเตะกลับใต้ deck นั่นเอง อาจจะดูไม่เจ๋งนะ แต่ก็ถือว่าเป็นการตัดเกมได้ในระดับหนึ่งนะว่าอยู่ดีแบบ ตัวเล่นเขาหายอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้มันใส่เกรดบนๆกันเยอะมันไม่ได้ค่อยใส่เกรด1เกรด0อะไรก็เยอะขนาดนั้น ตัวต่อมาเป็นร่าง2นะครับเป็นลายๆตัวเกรด2อันนี้บอกว่าถ้ามันโดน Sorceress ride ทับดูการ์ด3ใบบนจากกองการ์ดคุณนะครับแล้วก็นำการ์ดเหล่านั้นไว้ใบบนสุดของกองการ์ดคุณเรียงไว้ใบบนสุดของกองการ์ดคุณก็คือเปิดมา3ใบอ่ะ จะเรียงยังไงก็ได้สมมติเป็น trigger ก็สามารถเรียงให้ trigger ออกได้หรือว่าจะใช้ skill จั่วใช้อะไรก่อนก็ได้นะครับเทคข้างบนโหดมากแต่มันใช้ได้ครั้งเดียวทั้งเกม และมี text หนึ่ง auto เมื่ออยู่ในนี้ลง rear guard นะครับดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดให้เลือกว่านำไว้บนสุดหรือล่างสุด ถ้าเรานำไว้ใต้กองการ์ดเนี่ย unit เนี้ยจะบวก 2,000 กลายเป็นตี12ได้ด้วย คือไว้ข้างบนอ่ะมึงอาจจะไว้ trigger อยู่แล้วไง แต่ถ้าไว้ข้างล่างเนี่ยโอเคเดี๋ยวกูให้พลังเพิ่มแล้วกันไหนๆก็ยอมเปลี่ยนละอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะตัวต่อมาครับก็คือสายตรงของมันเลย ที่เป็นอีกหนึ่งสายรองนะครับ จริงๆเราเคยทำโปรไฟล์แล้วด้วย แต่ต้องยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยของมันก็เกือบจะครบแล้วนะกับสาย Sorceress นั่นเอง มี text 2อย่างครับ เป็น text auto ในช่อง vanguard เมื่อคุณได้เจอ trigger unit นะครับ เลือก rear guard ของคุณ1ใบ unit นั้นบวก 10,000 คือเอาง่ายๆครับ ถ้าสมมติเราเช็คได้ trigger มาได้หมื่นอยู่แล้วใช่ป่ะ เราชี้หมื่นให้เรา แล้วก็ไอเนี้ยมันก็จะชี้ให้ rear อีกตัว10,000คือมันเราจะชี้ให้ rear ซ้าย10,000 rear ขวาอีก10,000ก็ได้เว้ย คือได้ trigger ใบเดียวเหมือนได้2ใบอ่ะ1ได้ถึง2แล้วก็จะมีเทคหนึ่งครับ เป็น Active ในช่อง Vanguard once per turn ถ้าใน turn นี้มีการ persona ride สามารถ counter blast 1 soul blast 1ได้ แสดง critical หรือ front trigger นะครับบนมือเราไม่เกิน1ใบนำการ์ดใบนั้นไปไว้บนมือของกองการ์ดเราและได้บวก1นั่นเองก็คือโกงเหี้ยๆครับ ถ้าสมมุติเราโชคดีเรา persona ได้ทุก turn อย่างเงี้ยเรามี cost จ่ายทุก turn อ่ะแปลว่าคุณจะเช็คได้คีอ่ะ3-4 turn ติดๆกันอ่ะคือแบบเช็คคีครับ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 อย่างเงี้ยคือฝั่งตรงข้ามอ่ะคือยอมรับแหละว่าเวลาเราเจอ trigger คีอ่ะมันตื่นเต้น แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะรู้ว่าแม่งจะเป็นคีอยู่แล้วแหละแบบในหัวมันแบบคุยเหี้ยคีอีกแล้วคีอะไรเยอะแยะวะอะไรอย่างเงี้ยแบบแม่งคีแบบคีอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยมันคือความกดดันอีกรูปแบบหนึ่งในการเล่นละกันนะครับอ่ะ มาที่ของอื่นๆบ้างครับ ใบแรกใบนี้ มี text auto ในช่อง rear guard once per turn ถ้าเราได้เช็คเจอ trigger unit สามารถ soul blast 2เพื่อหงาย dam 1ได้ อันนี้ก็จะเป็นเทคของสายนี้ถ้าใครอยากใส่หงาย dam เนาะตัวนี้ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใส่เหมือนกันเป็นมีเทคเมื่อมันลงช่อง rear guard soul blast 1 rest ตัวมัน ดูการ์ด2ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณครับ เลือก1ใบ เอาไปวางไว้บนสุดของกองการ์ดคุณ และที่เหลือลงไปไว้ใต้กองก็คือลงมา soul blast 1 rest ตัวเอง เลือกเอาขึ้นหรือเปิดมา2ใบใบหนึ่งขึ้นใบหนึ่งลงนะครับ คือถ้าเจอ trigger เอาขึ้นไปถ้าไม่ใช่ก็เอาลงเหลือเป็นใบใช่ก็เอาขึ้น ไม่ใช่ก็เอาลงแค่นั้นเองประมาณนี้ ต่อมาจะเป็น ตัวเกรด2ที่มี skill auto ในช่อง rear guard once per turn ถ้าคุณได้พบ trigger นะครับ สามารถ soul blast 1 และ unit นี้บวก 5,000 ได้จนจบ turn text มันไม่ได้มีอะไรมากครับ เป็นแค่ตัวปั๊มพลังก็จริง ๆ เห็นสายรองอ่ะมีเทคเนี้ยเกือบทุกสีเลยนะเออมีเทคประมาณอย่างเงี้ยแบบบวก 5,000 อะไรอย่างเงี้ยเกือบหมดเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเกรด3ครับ เมื่อ unit นี้นะครับได้เมื่อมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อเราได้เจอ trigger unit สามารถเขา2 stand มันได้ ก็ unit นี้บวก 5,000 ด้วยสำหรับคนที่ counter blast เหลือนะครับ ก็สามารถเล่นได้ จริงๆแอตโตเล่นซาเซเลสเป็นเคย counter blast เหลือเลยเนาะประมาณนี้ครับ อันนี้สำหรับฝั่งของซาเซเลสนะครับหมดแล้ว ต่อมาครับสุดท้ายกับสายของบาทิออนหรือว่าของเติม deck ของบาทิออนนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับอีสายบาทิออนเนี่ย แต่ละใบเนี่ยทำให้ deck แม่งแบบปวดตับปวดจิตทั้งนั้นอ่ะใบแรกกันก่อน ใบแรกกับใบนี้ครับ ใบ key หลักสำคัญเลยเป็นฟอยล์หน้ากล่องด้วยมี text auto เมื่อ unit ลงช่อง rear guard สามารถ counter blast 2 soul blast 1ได้ เลือกการ์ดจากมือเราหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ถ้าการ์ดที่เรา call เป็นเกรด3ได้จั่ว2นะครับ คืออยากอธิบายก่อนสมมุติเนี่ยอ่ะสมมุติว่าเราลงมาจ่าย cost เสร็จเนี่ยเราต้อง call นะ เราต้อง call ให้เสร็จก่อนนะ เพื่อไปจั่วปุ๊บปุ๊บ อ่ะจั่วครั้งนี้ดิจั่วปุ๊บปุ๊บแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไปจั่วก่อนแล้วค่อย call warning ครับปิดกฎเลยนะอย่าลืมนะครับว่ามันต้องทำให้เสร็จไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เราจะไปจั่วก่อนเอ้ยลงเนี่ยจั่วก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ครับผิดกฎนะครับ เพราะว่ามันบอกให้ call ก่อน เพื่อจะจั่ว และมีอีกเทคหนึ่งเป็น text auto ในช่อง rear guard ครับ เมื่อโจมตี ถ้าคุณมี unit เกรด3 3ใบหรือมากกว่า unit นี้บวก 5,000จนจบ turn แปลว่าตัวมันนะตัวสมมติตัวเดตัวมัน13,000เล่นกับบาทิออนจะบวก 2,000 เป็น 15,000 เวลาตีไปจะเป็น 20,000นะครับ สมมุติได้เทคบาทิออนจับลูกขึ้นมาอีกนะครับบาทิออนจะบวกให้มัน 10,000ก็กลายเป็น 30,000 เวลาตีไป มันจะบวกอีก5,000 เป็น 35,000นะเว้ย คือตัวเนี้ยมันบอกว่าเสือกบอกว่าบวกจนจบ turn มันเลยเสือกสแปมได้นะครับ มันเลยเสือกสแปมไปเรื่อยๆเพราะเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ ก็นั่นแหละ ตามนั้น อันนี้ก็คือข้อดีของตัวนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้ ตัวต่อมามังกรดำสุดเก่งของเรามี text active ในช่อง rear guard ครับ ถ้าคุณมี unit เกรด3 3ใบหรือมากกว่าสามารถ soul blast 2ครับ unit เกรด3ทั้งหมดของคุณได้รับความสามารถ boost จนจบ turn ตัวนี้คือทำให้ deck บาริออนโหดเลยเกรด3 boost ได้นะครับ ตัวต่อมาตัวนี้ครับ อันนี้จริงๆยอมรับว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสองแง่สองง่าม แต่ว่า เออเอาวะ นะครับว่ามันอยู่กับสายเนี้ยมันมีการทิ้งบ่อยกว่า เพราะมี text auto นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือของเราสามารถ counter blast 1 soul blast 1จั่วได้นะครับ คือมันอยู่กับสายเนี้ยและคุ้ม แล้วก็ common หนึ่งใบครับที่เราต้องการให้ deck บาทิออนใน BT เท่านั้นกับตัวนี้มี text continue ในช่อง guardian ถ้า vanguard ของคุณเป็นบาทิออนนะครับ unit นี้จะบวก 5,000 ตามจำนวน unit เกรด3ของคุณทุกๆ 2 ใบนั่นเองนะก็มันนับตัวเองด้วยนะครับแปลว่า ทุกๆ2ใบ rear guard shield ของมันอะได้มากสุดอยู่ที่ 15,000นะ เพราะว่า rear เรามี 5 ตัวถูกปะมันบอกว่า บวก 5,000 ตามจำนวน unit อ๋อจำนวน unit เกรด3ของคุณทุกๆ2ใบเราแปลว่าในสนามเรามี 6 ใบ แล้วก็ตัวมาเป็น 7 ถ้ามันนับคู่ยังไงมันก็จะมากสุดอยู่ที่ 15,000นะครับ ตัวนี้ถือว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่ออกมาช่วยให้สายบาทิออนน่ะเป็นมีของป้องกันโดยใช้เกรด3ได้ แล้วก็ตัวต่อมาตัวนี้มี text auto ในช่อง rear guard เมื่ออยู่โจมตี ถ้าคุณมี unit เกรด3 3ใบหรือมากกว่า counter blast 2 unit นี้บวก1 cri ได้จนจบการต่อสู้ ถามดีไหมดีครับ แดก cost หนักไปนิดหนึ่งนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็สุดท้ายครับกับ Order ของอันนี้มีความสามารถ soul blast 1การ์ดเกรด3คือหลักๆ เราถ้าเราทำการ soul charge หรืออะไรส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่โดน trigger ก็โดนแต่เกรด3มันนะ เพื่อเล่นการ์ดใบนี้เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบครับ คู่แข่งเลือก rear guard ทั้งหมดในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit เดียวกันนั้นน่ะ กับ rear guard ใบนั้นไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดของตัวเองก็คือเตะทั้งแถว ถามว่าดีไหม ก็ ไม่ได้แย่สำหรับยุคนี้ในยุคที่ deck มันยังไม่ได้ search บ่อยขนาดนั้นน่ะ ไม่ได้แบบมีตัว search มีตัวอะไรขนาดเนี้ยยูไอเทคเนี้ย มันป่วนได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ถามว่าใส่เยอะไหมอาจจะใส่สัก1 ถึง 2ใบ เพื่อแบบเป็น secret tech เพราะว่าเหมือนเดิมเทคแม่งมีเปิดกอง call เจอไอ้นี่มัน call ไม่ได้โยนทิ้งอีกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอันนี้นะก็ สำหรับใครที่รอโปรไฟล์มีโปรไฟล์แน่นอนครับ ทั้งสาย Sorceress และสายบาทิออนนะครับยังไงก็ฝากด้วยช้านิดนึงนะครับ เราค่อยๆ ทยอยทำออกมาเรื่อยๆ ก็ขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ